เมจ๋าให้ของดีแล้วนี่ อันนี้ คืออะไรเม นี่คืออะไรเม นะครับ เมจ๋าให้ของดีแล้ว นะครับ คือ ฟันนะครับ ฟัน หลุดอันนี้คือเรียกว่าหลุดนะครับ แต่มันไม่ใหญ่นะครับ มันเหมือนเป็น เศษฟันนะครับที่มันหลุดออกอีกนะครับ แต่ไม่ใหญ่นะครับ เมื่อไหร่จะเห็น อ้าวเม ฟันกรามของหนูที่แบบใหญ่ๆ หลุดแค่นี้ก็ถือว่า มีผลดีนะครับสำหรับน้องโมเมด้วยนะครับ ครั้งที่สองแล้วนะครับที่เห็น ครั้งนี้ครั้งที่สองนะครับ หลังที่หลังจากอาการปวดฟันมานะครับก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครับที่ เห็นแล้วก็เก็บได้นะครับ เป็นฟันของน้องเมย์นะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ